ในเนื้อหาของม หนึ่งเนี่ยนอกจากการรู้เกี่ยวกับความหมายและก็การเขียนจำนวนให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลัง จะมีในเรื่องของสมบัตินะคะ เรื่องสมบัติของเลขยกกำลังนิดหน่อย เดี๋ยวคุณครูจะเกริ่นๆนะคะ จะครูจะเกริ่นๆแล้วให้ทุกคนลองไปศึกษาเองนะคะ สมบัติพอเราเรียนเรื่องสมบัติแล้วจะมีอีกเรื่องหนึ่งที่ทุกคนต้องรู้นั่นก็คือสัญญากรวิทยาศาสตร์ ซึ่งเดี๋ยวคุณครูที่สอนคณิตศาสตร์นะคะจะเพิ่มเติมเรื่องนี้ในชั้นเรียนของพวกเรานะคะ แต่ก่อนจากกันเดี๋ยวคุณครูขอเพิ่มเติมเกี่ยวกับสมบัตินะคะของเลขยกกำลังนั่นก็คือสมบัติของการคูณและสมบัติของการหารเลขยกกำลัง ในที่นี้ ต้องมีว่าเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวกนะ ของม หนึ่ง แค่แค่เลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะนี่ก็คือพูดง่ายๆถ้าสมมุติว่าสมบัตินี้นะสมบัตินี้ก็คือถ้าสมมุติว่า จริงๆทุกคนดูตรงนี้ก็ได้นี่ ถ้ามันคูณกันแบบเนี้ยทุกคนรู้ว่าถ้าสมมุติว่ามันฐานเหมือนกันแล้วคูณกันอยู่อย่างเงี้ยให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกันเลยนะคะถ้าสมมุติว่ามันเป็น ฐานที่มันเหมือนกันนี่ฐานที่มันเหมือนกันแบบนี้ดูอย่างเช่นตัวอย่างที่หนึ่งฐานที่มันเหมือนกันแบบนี้ คูณกันอยู่เลขชี้กำลังเนี่ยเอามาบวกกันเลยนะคะก็จะได้อย่างเช่นข้อสองยกกำลังสามคูณกับสองยกกำลังสองเนาะนี่แบบนี้ เราก็นำเลขชี้กำลังมาทำอะไรกันคะบวกกันเลยดังนั้นข้อนี้ก็เลยตอบสองยกกำลังห้าแบบนี้นี่คือสมบัติของการคูณเลขยกกำลังนะต่อไปข้อสองแบบนี้แต่ถ้าข้อสองแบบนี้ล่ะ ฐานมันไม่เหมือนกันนะคุณครูอันเนี้ยฐานเจ็ดอันเนี้ยสี่สิบเก้าเราก็ต้องทำฐานให้มันเหมือนกันค่ะทุกคนถ้ามันไม่เหมือนกันเราก็ทำฐานให้มันเหมือนกันซึ่งสี่สิบเก้า สี่สิบเก้าถ้าเราลองแยกตัวประกอบมานะอ่ะก็แม่เจ็ดใช่ไหมเจ็ดคูณเจ็ดเป็นสี่สิบเก้าก็เขียนได้เป็นเจ็ดคูณเจ็ด นะคะก็เขียนให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังนั่นก็คือเจ็ดยกกำลังอะไรคะเจ็ดยกกำลังสองก็จะได้เป็นสี่สิบเก้าก็คือเจ็ดยกกำลังสองคูณกับเจ็ดยกกำลังสิบเอ็ดนี่ฐานเหมือนกันแล้วฐานเหมือนกันแล้วนะคะดังนั้นเราก็นำเลขยกกำลังมา หรือเลขชี้กำลังเนี่ยมาบวกกันเลยก็จะได้เป็นเจ็ด ยกกำลังสองบวกกับสิบเอ็ด นะคะก็ตอบได้เลยว่าเจ็ดยกกำลังสิบอะไรคะสิบสาม นี่ก็ตอบแค่ แค่นี้นะคะนี่คือสมบัติทีนี้ในเอกสารสมบัติของการบวกคุณครูมีให้ทั้งหมดสิบข้อนะให้ทุกคนลองไปฝึกทำนะนี่ไปฝึกทำดูเดี๋ยวพาทำสักสองข้อนี่พาทำสักสองข้อ ข้อแรกนะข้อแรก อ่ะอ่านโจทย์ก่อนจงเขียนผลคูณของจำนวนแต่ละข้อต่อไปนี้ในรูปของเลขยกกำลัง นี่ข้อข้อนี้ทำแค่ให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังไม่ต้องหาค่านะคะไม่ต้องหาค่า นี่เป็นเลขชี้กำลังที่มันมีฐานเหมือนกันก็คือฐานสามคูณกันอยู่ก็นำเลขชี้กำลังมาทำอะไรกันคะบวกกันค่ะก็คือสามยกกำลังห้าบวกกับสิบห้า สามยกกำลังห้าบวกกับสิบห้านะคะก็จะได้เท่ากับสามยกกำลังยี่สิบนี่ง่ายๆนะคะ เรื่องนี้ง่ายๆต่อไปมาดูข้อสองข้อสองนี่ข้อสอง ข้อสองหลายคนจะพลาดนะ <laughs> หลายคนจะพลาดนะคะข้อสองตรงนี้เจ็ด คูณกับเจ็ดยกกำลังห้า เจ็ดตรงนี้มันไม่มีเลขชี้กำลังเลยมันไม่มีเลขชี้กำลังมันไม่ใช่กำลังศูนย์นะทุกคนเจ็ดตรงนี้ ถ้าเขียนให้อีกแบบนึงมันคือเจ็ดยกกำลังหนึ่งนะคะ โอเคไหมถ้าเขาไม่ได้ระบุเลขยกกำลังตรงนี้แปลว่ามันคือเลขหนึ่ง อ่าฟังใหม่อีกรอบนะถ้าไม่ได้ระบุเลขยกกำลังแปลว่าตรงนี้คือเลขหนึ่งในที่นี้มันคือฐานเหมือนกันละก็คือเจ็ดใช่ไหมอ่ะก็เขียนฐานไว้ก่อนเลยทีนี้ก็นำเลขชี้กำลังมาบวกกันหนึ่งบวกกับอะไรนะบวกกับห้า ก็เป็นเจ็ดยกกำลังหนึ่งบวกห้าก็เท่ากับเจ็ดยกกำลังหกค่ะ ก็ประมาณนี้ นะสองข้อนะคะที่คุณครูพาทำที่เหลือนะไปลองฝึกทำเอง ไปลองฝึกทำเองให้ทุกคนคุณครูคิดว่าพวกเรารู้สมบัติละน่าจะทำได้เนาะน่าจะทำได้ต่อไปในเรื่องของการหารสมบัติของการหารนะคะสมบัติของการหารถ้าเป็นการหารเนี่ยถ้าฐานเหมือนกันแล้วให้นำเลขชี้กำลังมาลบกันอ่าบวกกันนำเลขชี้กำลังมาถ้าคูณกันนำเลขชี้กำลังมาบวกกันแต่ถ้าหารกันเนี่ยต้องนำเลขชี้กำลังมาลบกันแต่ แต่มีเงื่อนไขว่า ฐานต้องเป็นตัวเดียวกันนะคะยกตัวอย่างเช่นข้อนี้ข้อที่หนึ่งนะคะข้อที่หนึ่ง สองยกกำลังแปดหารด้วยสองยกกำลังห้านะคะเห็นไหมว่าฐานมันเหมือนกันแล้วนั่นก็คือฐานเป็นอะไรคะฐานเป็นสองแบบนี้นะคะดังนั้นนำเลขชี้กำลังมาลบกันได้เลย มันหารมันหารกันอยู่เนาะก็นำเลขชี้กำลังมาลบกันได้เลยก็คือแปด ลบกับห้านะคะ นี่ แปดลบกับห้าก็ได้เท่ากับสองยกกำลังสามนะคะอย่าลืมนะ นี่ต้องเอาอย่างอย่างเช่นเป็นแบบนี้นะคะต้องนำเอาเลข ต้องนำเอาเลขยกกำลังของตัวตั้งนะคะลบด้วยเลขยกกำลังของตัวหารนะนี่ เลขยกกำลังของตัวตั้งลบด้วยเลขยกกำลังของตัวหาร นะคะต่อไปนะข้อที่สองฐานมันเหมือนกันก็คือลบห้ากับลบห้านะคะก็เขียนฐานไว้ก่อน เหมือนกันแล้วทีนี้มันหารกันอยู่มันหารกันอยู่ดังนั้นเราต้องนำเอาเลขยกกำลังมาลบกันนี่ก็คือหกลบกับอะไรคะลบกับสองนี่ นำเลขชี้กำลังของตัวตั้งลบด้วยเลขชี้กำลังของตัวหารนะคะก็จะเท่ากับอะไรเอ่ยก็เท่ากับ ลบห้าทั้งหมดยกกำลังสี่นะคะนำเลขชี้กำลังของตัวตั้งลบด้วยเลขชี้กำลังของตัวหารนะคะนี่ก็จะได้แบบนี้มา โอเคนะคะนี่ข้อสามข้อสามข้อสาม ข้อสามถ้าเป็นก้อนแบบนี้ล่ะถ้ามันเป็นก้อนแบบนี้ถ้ามันเป็นก้อนแบบนี้เราก็ทำอยู่บนเศษก่อนนะทำอย่างรวดเร็วก็สองยกกำลังอะไรเอ่ย ตรงนี้ฐานเหมือนกันแล้วนะคะฐานเหมือนกันแล้วทำเศษก่อนก็เป็น สี่บวกกับห้าเห็นไหมมันคูณกันอยู่มันคูณกันอยู่นะคะแล้วก็หารด้วย หารด้วยสองยกกำลังเก้าเขียนไว้เนี่ยทำทำทีละสเต็ปนะคะแล้วก็หาค่าออกมาได้เป็นเท่าไหร่เอ่ยก็เท่ากับสองยกกำลังเก้าหารด้วยสองยกกำลังเก้าทีเนี้ยเป็นฐานเหมือนกันแล้วนะคะก็เอาเลขชี้กำลังมาลบกันได้เลยหรืออันเนี้ยตัดสามารถตัดเลยได้เลย นี่อันนี้เป็นหนึ่งอันนี้เป็นหนึ่งดังนั้นข้อนี้ตอบหนึ่งค่ะตอบหนึ่ง หรือว่าถ้าเราทำตามสเต็ปก็เป็นสองยกกำลังเก้าลบเก้าก็จะเท่ากับ สองยกกำลังศูนย์ซึ่งอะไรก็ตามแต่ที่มันยกกำลังศูนย์มันคือหนึ่ง นะคะเดี๋ยวคุณครูจะไปลงรายละเอียดในชั้นเรียนต่อเนาะ โอเคนะส่วนข้อที่สี่ก็ลองไปฝึกทำเองนะคะลองไปฝึกทำดูนะ โอเคนะคะสำหรับเรื่องเลขยกกำลังนะคะก็มีเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีทุกคนนะคะ